ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานเรื่องการเงินของคุณในวันนี้กันนะคะ หลังจากที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้จะเป็นพลังงานในวันนี้เลยนะคะ และก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงการเงินของคุณในวันนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ ก่อนอื่นเลยบอกแบบนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้ทั้งหมด ห้าใบนะคะ เดี๋ยวเลือกกันเลยนะคะ ใบแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ โอเค มาดูกันค่ะ ได้แล้ว ห้า ใบนะคะ ไพ่ห้าใบนี้นะคะ พลังงานของไพ่ใบแรกบอกว่า วุ๊บ ว้าว ขึ้นไพ่สิบไม้เท้านะคะ บอกเลยว่าวันนี้การงานของคุณค่อนข้างดีนะ มีเรื่องดีๆเข้ามาเกี่ยวเรื่องการงาน การงานเนี่ยทำอะไรเห็นกำไร การงอกเงย การงานมีการขยับขยายเดินหน้านะคะ เนาะ แล้วก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณเรื่องการงานนะ วันนี้ดีลงานหรืออะไรได้งานก้อนใหญ่เห็นเงินสำเร็จนะคะ ไพ่ใบนี้ว้าว Hierophant ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ แปลว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะ มีไหวพริบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีน้ำใจ มีจิตใจที่ดี เพราะฉะนั้นการที่คุณทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยความจริงใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรืออะไรก็แล้วแต่ มักจะทำให้คุณสำเร็จและไปถึงเป้าหมายนะ พลังแบบ พลังงานแห่งคุณงามความดี พลังงานแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางหรือเทพองค์พระลักษณ์ประจำตัวคุณปกปักรักษาและนำพาให้คุณประสบความสำเร็จในหนทางที่ดีและถูกต้องนะคะ การงานดีนะคะ พลังงานแห่งแบบจิตใจดีนะคะ ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาสำหรับคุณนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ว้าว ขึ้นไพ่นะคะ สามเหรียญ แปลว่าตัวคุณเองกำลังแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ แล้วก็ถามว่าจะแก้ไขได้ไหมได้ แต่ช่วงนี้ต้องอยู่ในช่วงที่ต้องระมัดระวังเรื่องการเงินนิดนึง แต่ทุกอย่างที่หนักอกหนักใจจะผ่านไปได้อย่างแน่นอน ถ้าคุณใจเย็นแล้วค่อยเป็นค่อยไปอย่าใจร้อนนะคะ โอเคนะคะ พี่หมอรู้สึกว่าจะหยิบมาหกใบนะ ตั้งใจว่าห้าใบ นะคะ ห้าใบไหม ห้าใบ <laughs> นะคะ อ่ะ มาดูใบที่สี่ค่ะ เออ ไพ่ Queen of Cup ราชินีถ้วย แปลว่าช่วงนี้นะคะ การงานของคุณดีขึ้นนะคะ คุณจะไปถึงในจุดสูงสุดที่คุณต้องการไปถึงเป้าหมายนะคะ อยากทำอะไรที่คุณตั้งเป้าไว้จะสำเร็จนะ ไพ่ราชินีถ้วยหมายถึงไปถึงสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะ และสำเร็จก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามา การงานอาจจะมีการปรับเปลี่ยนการวางแผนเรื่องความรักเนี่ย อาจจะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ค่ะ ตอนนี้มาดูไพ่ใบสุดท้าย ห้าใบ พี่หมอนึกว่าหกใบ โอเค ไพ่เหรียญราชินีเหรียญแปลว่ามีเรื่องการเงินเข้ามาด้วยและได้เงินนะ ในเร็วๆนี้ถือว่าได้ข่าวดีเลยทีเดียวนะคะ วางแผนเรื่องการเงินสำเร็จ รอคอยเงินสำเร็จนะคะ ตกลงเจรจาเรื่องการเงินอะไรไว้สำเร็จค่ะ ค่ะก็ไพ่ทั้งห้าใบนี้เป็นพลังงานที่ดีมากใครผ่านมาเห็นคลิปนี้และชอบพลังงานนี้นะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่หมอน้ำหวานพี่หมอน้ำหวานจะได้มีพลังกำลังใจทำคลิปต่อไปให้ทุกคนได้ชมนะคะก็ขอบพระคุณทุกท่านและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ